นี่ครับทีมงาน คนหมักปลาครับ กำลังขนสัมภาระลงเรือมือนี้มา6 คนครับ เช่นในแหลมไปสวัสดีท่านผู้ชมนะเช่นแหลม สวัสดีครับเนี่ย
ดีครับ
เช่นสม
สวัสดีครับมื้อนี้
เช่นนัวรายงานตัว สวัสดีท่านผู้ชมเช่นนั้น
สวัสดีครับ
เช่นแม็กเด็กสางครับเด็กรักดีเด็กสาง ครับมือนี้ออกมาแถวเขื่อนราษีไศลครับ เดี๋ยวรอรุ่นผลงานครับว่ามือนี้สิหมานหรือบ่หมาน ครับเขื่อนราษีไศล สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมพ่อใหญ่หวีช่องคนมักปลา channel มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมออกตามล่าหาปลาชะโด แม่น้ำมูลครับ แถวแถวเขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับมามื้อนี้มานำกัน6 เซียนครับ เมียมา2 ลำ ครับ นี่ครับ บรรยากาศเขื่อนราษีไศล กว้างใหญ่ไพศาลแนมสุดโลกหูโลกตาครับ ปลาหลายครับ
เรียนจังไหนยังบ่เปิดน้ำจ้า
ปลาชะโดก็หลายปลาแนวอื่นก็หลาย หลายส่วนแนวปลา แต่ว่าปลาชะโดหลายเนี่ยมันบ่ดีครับเพราะพี่น้อง คนบ่ใครนิยมกินคือปลาแนวอื่น เดี๋ยวรอติดตามชมบ้างครับว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมาน ติดตามชมเลยครับ มาถึงหมายแล้วครับ ท่านผู้ชม ถึงหมายก็พอเลยห่างแหที่ละเสี้ยนแห ขึ้นย่างงามโอ้นั่น หัวโมโกกแล้ว
เนี่ยคืออันตรายของมัน เนี่ยคืออันตราย
หนาอยู่แต่ว่าว่านเอาลงเลย ทั้งไตหก
ไปวะ ฮะ
ถอยจังเนาะ ถอยจังน้อย ถอยเราให้ในหัวเขานั่งก่อน เขาว่าขึ้นใจนี่จังเอา เห็นหมุดที่โดนๆเติบก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าทั้งไตมันหกดีอยู่ อีกใจหนึ่งได้เสี้ยนสม พร้อมขึ้นแล้วว่างหันอีกใจหนึ่ง
สองใจก็นั้น
สองใจบ่
เห็นหัว
เดี๋ยวสองใจ เดี๋ยวสิบอกดอก เมื่อกี้แม่มันขึ้นหัวมันยานมันแนมเห็นเฮา ให้ก็บ่เป็นหยัง
ใจนี่ก็ได้มัน
ฉันขึ้นใจนี่เอาเลยเด้อ ฉันปลาขึ้นแล้วใส่สัญญาณเด้อนั่นเอาความก็ยาวเถอะ บ่ต้องเดี๋ยว เชิญเยี่ยมดอกปลาออกมาจะดอก ถ้าว่าฉันออกไปพุ่นได้แห่งแปลนเด้พุ่น แถวนี้อย่างหนา ตามล่าหาปลาชะโดเขื่อนราษีไศล ถ้ามันลงตอมน่ะบอกเขาโลดเด้อ เอาวะ ไป นี่คือเขาเกิดมาจากอันนี้ เอาถิ่มป้อมไปเนี่ย ถิ่มป้อมไปเนี่ย ลงลง ลงมันหก หกจังหยังนี่ สูงสูงไปดิ
เนี่ยสิได้
เห็นบ่ลง แปลนบ่ แปลนก็เอาให้มันอ้อม คือสิเปลี่ยน
ไฟ
บ่มือขึ้นก่อนนี่
ไฟปลา
ปลาไฟบึ้มๆอยู่ทาง ลงให้มันอ้อมก่อน
เดี๋ยว
พ่อปลาบ่ เออนั่นละ เฮ็ดก่อน มื้อนั้นบ่ลงซอยกันแต่แกลงผู้เดียวก็บ่อ้อมง่าย ปลาก็มีแต่ออก นี่นั่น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 
นั่นไปผุด
ไฟอากาศขึ้นอูอูขึ้นอยู่นี่
ไปเรียนรบเมียอยู่
อันนี้ดีป่ะ ฉันดีก็จะฝ่ามาเศร้ามวยก่อน
ไปตัวนึงอยู่เมียนบ่
เมียนปะ
ว่าอยู่วานอยู่ทางนั้นน่ะตัวนึงแต่ว่าลงดีเบิ่งเผาดีๆก่อน
เบิ่งเผาอีกวะ
เหยียบลงดีๆมั้ย
เหยียบลงเลยปะเนี่ย
เหยียบลง
เอาลงยัดใส่ขี้ดินพุ่นแล้ว
โอ้ยข่อยมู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 ไปสิเด้
จะมันค้างเอาลงให้มันทีนั้นดีๆเติบพุ่น
ให้เหยียบเมียอยู่ตลอด
ไปโมไว้ซื่อๆบ่ได้เดี๋ยวมันข้างปลาเหนียปลาหยังได้ปลาไปซ่อนมันดอน สมลงไปซอยเขาถึง นี่
พันนั่น
บึ้มๆอยู่นี่ลงไปซอยกัน
ปลาสองตัว
พันไปแล้วบ่
พันแล้วอยู่นี่
นี่ตัวนึง
พันเอาตัวนี้เลย
มันลงไปซอยแก
ตัวนึงข่อยพันไว้แล้วอยู่นี่เด้อ
นี่แหละตัวพันเอา
ซอยกันมันก็แล้วไว้ แค่อยู่ถึงสองตัวอยู่ เห็นบ่
บ่อยู่
โพนทั้งหลัง
ไหน
บ่แม่น
เหรียญมันใส่ข่อยแล้วมัน ตีกลับ
เบิ่งตีนดีๆเนี่ยนะสมลงไปซอยกันว่า สมว่าอยากอาบน้ำแต่ว่า
เจ้าไม่อยากอาบน้ำเนาะ
คมเผาลงไปสักก่อน
เอาเจ้ามาพี่เด้อ ไว้ไปพี่
ได้ไป เฮ็ดอิหยังซั่น เห็นบ่เส้นนั้น เส้นสมเห็นหยังเดียวนี่
นี่เอาปลาบ่ เจ้าเฮ็ดหยัง
เนี่ย
มันเรียนกวนเนี้ยกวนข่อยนิ้วหยัดลงไปเรื่อยเลยอยู่หั่น
หืม ยันลงขี้ดินดีๆเนี่ย หามแลนแห้ง
แต่ว่าตัวนี้ตัวตรง
ปลาตัวยังอยู่นี่แลนแดงแห้งนี่
แต่ข่อยแต่ว่าตัวนั้นตัวเพิ่น
มือคมอันนี้ลงดีๆ
เออ โอ้ยเมื่อย
มัดแม่อันเฮี้ยนเจ้ามีแห้งก่อนนี่พักก่อน รออยู่ตลอดบ่พักบ่ได้นี่มันเมื่อยพักก่อน โตอยู่นี่ไฟใหญ่ๆไฟบึ้ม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  ฝดจั
นี่หยังคือบ่หมุดไปเลยบ่ยื้อยื้อยึงยึงอยู่
งว่าแม่แกเห็นหยังเหยียบแหน้องขี้ดินทำ
เถือบเลยเฮียลงขี้เดียน
เจ้าคือบ่มืออยู่ลง
คือไปซ่าเดี๋ยวทันรอก็ว่าไปเร็วๆกว่านั้น
ไปยังไม่เห็นพอไล่ไปหรอไหม
ไม่กับบอลพันปลาเนาะบอลพันปลาแหมันก็จะว่างก็ซื่อๆเนาะ แล้วลูกมันขึ้นมาพันหรอ
เราอยู่น้ำกันแล้วบ่ให้ว่าลงไปมึงเหรอ
ขนาดลาก็จังว่าไปเบิ่งอยู่หม้องหัน เพราะว่าแหมันสิบ่ได้อยู่ขี้บ่ได้ฝังดินเดียวให้ดึงแหมาพันปลาน่ะมันพุ่นบ่
บุญบ่ให้
ฮะ
พุ่นมาไฟ ปูดๆจนมาไฟควันว่ะ
ไฟตัวนั้นแม่นตัวกดทันเลย
นี่
นี่
เบิ่งตัวนี้เบิ่งนี่
ไปมึงไม่ให้
เข้าเมื่อยไป
ไปหากันนั่นล่ะ
ไฟมาหากันบ่
ฟังดีๆนะบ่อนพันปลาแหมันบ่ได้อยู่ดินนี่
เอาไฟทางนี้เลย
พี่ตัวนี้อยู่นี่หม่องเก่าอยู่นี่ ลงนี่ละเพราะว่าตัวนั้นมันตัวพันไว้
เอาตัวนั้นดิ
ตัวนี้มันตัวใหม่ เห็นบ่เส้นหนู
ข่อยพันแล้วตัวนี้
ทางพุ่นเห็นบ่พุ่น
ทางนั้นเดี๋ยว
เห็นเอาขึ้น
เอาปลาตัวนั้นไหมไอ้เวียวเหี้ยไหม
เส้นแหเขาพอปลาสองตัวแล้วครับ กำลังเสียวปลาขึ้นเรือ จับเอาเรือ ตกน้ำ เลยเนี่ยก็เลยจะพาหลม ครับ ใส่ปลาชะโดแม่น้ำมูลนี่มันยังกี่ลายแต่ปีนี้ ท่านผู้ชม
โอ้ ตบปลา
ปลาไม่แต่ใส่หลอดๆเลียดๆ ปลาจะได้ยังเอาผัวเอาเมียตะหน่อย
โอ้มีแต่ซ้ำเขียนเอาโลดหนูเอ้ยบัดนี้
เมื่อท่านเป็นสาวซ้ำเมื่อท่านเป็นบ่าวเป็นสาวซ้ำกับพากันแต่งงานปลาก็ได้
บ่พอเลยบ่ห้องนั่น
เนี่ยรอรุ่นใส่ครับท่านผู้ชม จะพ่อโลบ่แต่ละตัว
ปลาตัวนี้มันคือมีคู่ ลูกน้อยๆนี่ แล้วหมู่นั่นมันคือบ่เห็นในหมู่บัดนี้
ออกไปข้างนอกชมวิวแล้ว
แล้วก็หมู่ในเงี้ยนั่นสองหมู่ก็บ่เห็นเอา เออนั่นละที่มันอ้อมไปขึ้นไปบ้านเขากุดใหญ่ๆนะ
ปลด เบิ่งใส่เบิ่งเส้นสม พอกิโลบ่
ปลาห้องนั่นคือบ่เห็น
กี่ดอกกิโลหนึ่ง ปลาตัวละกิโลก็ออกลูกเนาะปลาตัวสมือนี่
หมดจ้างโดนว่ะ
มันก็สิออกมาเรื่อย
สามหมู่นั่นมันไปไสบ่เหนียว
นี่ครับตัวที่สอง นี่แต่ตัวละกิโล
กันมาเลยนี่
ครับแต้มนี้ได้สองตัว นี่ครับผลงาน มือนี้ได้สามแต้ม
โอ้ยยังขับเล่าอ่ะที่หาบ้านไว้ พันประดู